รายงานข่าวแจ้งว่ากระทรวงโยธาธิการและขนส่ง สปป.ลาว เริ่มก่อสร้างโครงการรถเมล์ด่วนพิเศษ BRT ภายใต้ชื่อโครงการขนส่งแบบยั่งยืนในตัวเมือง ได้แก่ หนึ่ง สัญญาก่อสร้างช่องทางจราจรรถเมล์ด่วนและสถานี BRT เริ่มตั้งแต่สวนเจ้าฟ้างุ้มถึงประตูชัย ผ่านถนนสุภานุวงศ์ ถนนเศรษฐาธิราช และถนนหนองบอนถึงประตูไซ สอง สัญญาก่อสร้างช่องไฟจราจรเมล์ด่วนและสถานี BRT เริ่มตั้งแต่ประตูไซถึงมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ผ่านถนนไกรสรพรหมวิหาร ถนนสะพานมึก นอกจากเขตใจกลางเมืองแล้ว จะมีการก่อสร้างที่นั่งรอรถเมล์ไปทางทิศเหนือ เริ่มตั้งแต่สวนเจ้าฟ้างุ้มไปถึงเขตบ้านตาดทอง และบ้านหนองแต่ง ผ่านถนนหลวงพระบาง และทางหลวงแห่งชาติหมายเลข สิบสาม เหนือ ส่วนทางทิศตะวันส่วนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีการก่อสร้างที่นั่งรอรถเมล์เริ่มตั้งแต่สี่แยก สี่ร้อยห้าสิบ ปีไปถึงเขตบ้านท่าง่อน เมืองไซธานี สาม สัญญาก่อสร้างอู่รถเมล์ ศูนย์ซ่อมบำรุง และศูนย์ควบคุมการเดินรถเมล์ BRT นอกจากนั้นจะวางสาย นอกจากนั้นจะวางสายใยแก้ว หรือไฟเบอร์ออปติก จากสี่แยก สี่ร้อยห้าสิบ ปี ไปถึงหลัก สิบหก เขตบ้านโพนคาม เมืองไซธานี ตามเส้นทางหลวงแห่งชาติหมายเลข สิบสาม ใต้ สี่ สัญญาก่อสร้างทางร่วมและปรับปรุงทัศนียภาพ อยู่ถนนเจ้าอนุ ถนนแห่งบุญ และถนนขุนบรม ด้านข้างตลาดซ้าว และ ห้า สัญญาก่อสร้างและติดตั้งไฟสัญญาณจราจรจำนวน สี่สิบเอ็ด จุด ครอบคลุม ห้า ตัวเมือง ได้แก่ เมืองศรีโคตบอง เมืองศรีสัตนาถ เมืองจันทบุรี เมืองไซเสถา และเมืองไซธานี โดยจะเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้ครับโครงการก็ได้มีการก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงและศูนย์ควบคุมการเดินรถเมล์ด่วนพิเศษ BRT บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข สิบสาม ใต้ บ้านโพนคามเมืองไซธานี โดยได้รับทุนสนับสนุนจากธนาคารแห่งการพัฒนาแห่งเอเชียหรือ เอ ดี บี Bank องค์การธนาคารเพื่อการลงทุนปิโตรเลียมแห่งยุโรป กองทุนเพื่อการลงทุนทางเลือกแห่งสหภาพยุโรป และกองทุนสิ่งแวดล้อมจำนวน เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ประกอบด้วยลานจอดรถ สามารถจอดรถโดยสารได้ ห้าสิบห้า คัน พร้อมอาคารสำนักงานสูง สี่ ชั้น โรงจอดรถและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ส่วนการจัดหาและติดตั้งระบบการจัดเก็บค่าโดยสารอัตโนมัติ ได้ลงนามกับบริษัท คลายเจเนอริง กรุงปักกิ่ง จากประเทศจีน โดยใช้เงินกู้จาก เอ ดี บี จำนวน แปดแสนหกหมื่น เหรียญสหรัฐ สำหรับรูปแบบการให้บริการรถด่วน BRT นครหลวงเวียงจันทน์มีทั้งหมด สาม เส้นทาง ได้แก่ เส้นทาง A สถานีขนส่งสายเหนือ สวนเจ้าฟ้างุ้ม ตลาดซ้าว ประตูไซ ศูนย์การค้าไอเต็กมอ เส้นทาง B ธาตุทอง สวนเจ้าฟ้างุ้ม ตลาดซ้าว ประตูไซ ท่าง่อน และเส้นทาง D สวนเจ้าฟ้างุ้ม ตลาดซ้าว ประตูไซ ดงโดก โดยสามารถเชื่อมต่อกับรถเมล์ของรัฐวิสาหกิจรถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์สามารถเชื่อมต่อกับรถประจำทางของรัฐวิสาหกิจรถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์ได้ที่สถานีสวนเจ้าฟ้างุ้มสถานีตลาดเช้าและสถานีพลเค็งโดยให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ยี่สิบสองนาฬิกาคิดค่าโดยสารเป็นสองระยะครับก็คือระยะสั้นใจกลางเมือง สามพันห้าร้อย กีบระยะยาวไปชานเมือง แปดพัน กีบชำระผ่านบัตรสมาร์ทการ์ดที่สถานีหลักของรถเมล์ด่วนพิเศษ BRT และร้านสะดวกซื้อที่เข้าร่วมโครงการเช่นมินิบิ๊กซีบางสาขาสะพานมิตรภาพสนามบินนานาชาติวัดไตและสถานีรถไฟแห่งใหม่ใช้รถโดยสารปรับอากาศพลังงานไฟฟ้าความยาว สิบสอง เมตรขนาด สี่สิบ ที่นั่งมีที่นั่งพิเศษสำหรับผู้สูงอายุสตรีมีครรภ์และผู้พิการรองรับรถวีลแชร์ด้วยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ Online